สวัสดีครับพบกับผมสมพร เจ โอ ทู นะครับวันนี้
ไอเห็นหมูพร้อมดิ
ผมจะ พามา หันหมูนะครับมันหมู แบบบ้านๆนะครับนี่ครับหมูหันของเราครับนี่กำลังลงกำลังลงเตาครับพี่น้อง นี่ครับกำลังหมุนนี่หมูหันแบบบ้านๆครับ นี่ครับหันเองกับมือครับ สายสายไปทั่วๆเลยนี่ครับนี่ครับเราหันเองครับหันเองกับมือครับไม่ต้องไปซื้อเขากินครับ โอ้เบาเบาเพลงนี่ครับหมูหมูเราก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่เรากำลังเริ่มเพิ่งขึ้นเตาครับแต่ไม่รู้จะสุกและได้กินกี่ทุ่มครับ
แปดทุ่ม
นี่ครับโอ้โหนี่ดูครับนี่
เอาไม้จิ้มฟันหน่อย
หนังกำลังกำลังแห้งครับกำลังแห้งพี่น้อง
เอาพันเอาขึ้นเลย
นี่นี่ครับ
สุกมากเลย
โอ้
อีกสามยอทานซะอีกแล้ว
นี่ครับ ใจเย็นครับ นี่ครับเราหันของเราแบบนี้ครับไปเรื่อยๆนี่หมูหันตัวแรกใน
มันมัน
เฮ้ยจะปีนขึ้นมาทำไมอีนี่
ชีวิตนะครับพี่น้อง ตัวแรกในชีวิตของผมนะครับนี่ครับสมพร เจ โอ ทู Official ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
รบ
ได้หมูไปแล้วนี่
นี่ครับเราก็หันไปเรื่อยๆครับ
มาหมึกมาหมึกมา
หมูได้แล้วทีนี้ก็จะเป็นมือแทนนะ
นนก็มีก็นี่นะครับมีหมึกมีหมึกมี
ไก่ไปไหม
หมูครับนี่หมึกปูยังไม่ได้ย่างครับปูยังไม่ได้ย่างนู่นปูเอาปูมา
อ้าวลืมปู
นกปูยังไม่มา
เอาปูมาย่างด้วยครับเอาปูมาย่างด้วย
ปูยังไม่มา
ปูยังไม่มา
อ่าปูมา
นกมาแล้วนกมาแล้วนกมาแล้ว
เอาปูมาใส่เลยครับปูมาย่างเลยครับ กว่ากว่าหมูจะสุกก็อิ่มกันแล้วก็ ลูกน้องมี
ตอนนี้พอก่อน ย่างปูดิ เอาปูมาย่างแทน
โอ้ เอาปูมาใส่หน่อยเอาปูมาใส่ ใส่กล้องหน่อย
ปูอยู่ไหนอ่ะ ปูอยู่ในถุงนะที่รับไปมาสิ
แล้วเข้ามาละ
ปลาหมึก
นี่ครับพี่น้อง
ว่าไม่เหนียวหรอ
ตัวแรกในชีวิตนะครับที่หันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดทำดีเดี๋ยว ยอดวิว
มันเหนียวถ้ามา ไม่ใช่วาง
ถ้ายอดวิวขึ้นดีได้ได้ยอด subscribe ดีครับ
อะ
เดี๋ยวจะ
ว่าง
หันหมู
เอามีดมาดิ
อีกอีกหนึ่งตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยอดตาลสูงที่สุดนะยอดวิวไม่เท่า
แจกครับ
เองก็หนีบเลย
ไหร่ยอดตาล ยาม
ขอฝากฝากติดตามด้วยนะครับสมพร เจ โอ ทู Official นะครับ
เอาเขาแซวแซว
แทงไม่ ไม่ไม่ตัดไอ้
เอา มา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 
ถ้า ถ้าครบ ถ้าครบหนึ่งร้อย
มาปล่อย
subscribe เมื่อไหร่นะครับหนึ่งร้อยผู้คนติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะหันอีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง
เอาอันใหม่ เอาใหม่เยอะแยะ ให้หมากินไป
เจ โอ ทู ของเราช่วยๆกันครับ เจ โอ วัน เจ โอ ทู ครับ
อ้าว
เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องหมูเราเริ่มเหลืองแล้วครับนี่ครับนี่โอ้ยน่ากินเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เหลืองสวยเลยครับนี่ครับแหม นี่ครับ มาพี่น้องเอ้ย มาครับมาครับอันนี้หันตัวแรกนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะหนังกรอบเหมือนลุงโทนี่หรือเปล่านะครับ แล้วเราค่อยมาดูกันครับ ไม่รู้ว่าจะหนังกรอบเหมือนของลุงโทนี่หรือเปล่าครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยแล้วก็ครับอยู่อยู่นิ่งไม่ได้นะครับ หมูหันมันต้องหมุนอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สุกแล้วครับแหมใกล้จะได้กินแล้วครับ
พักบัวเข้าไปห้องเลยจ้ะ
หนังอาจจะไม่กรอบมากนะครับ
นะ เอาอะไรอุดหูไว้สิจ้า
หนังอาจจะไม่กรอบมากครับ ตัวแรก
ไม่รู้
ของเราที่เราทำกันนะครับ
อ่ะดู
เดี๋ยวเขาคอมเมนต์มาหมุนอย่างเดียวมันมันจะสุกง่ายไหมนะ เนี่ยนะเขาคอมเมนต์มา
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ครับพี่น้องใกล้สุกแล้วครับนี่นะครับ เราจะได้กินแล้วสองชั่วโมงกว่าแล้วครับพี่
นี่ได้แล้ว
นี่ครับใกล้แล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ
อ๋อ
นี่ครับ มันจะออกเหลืองๆหน่อยครับ นี่มันออกประมาณนี้ครับ หนังอาจจะไม่กรอบครับ เพราะว่าตัวแรก ในที่เราทำครับ นี่ครับ
แก้วตัวพอเนี่ย
นี่
ถืออยู่
มาพี่น้องสุกแล้วมาพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วมามากินด้วยกันครับ มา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 ครับ
ทั้งปากไปดิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ครับหมูหันนะครับ
ไม่ฉายไม่ฉายไหน
สวัสดีครับ